ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับนะก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นั่นเองนะฮะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดู skin ใหม่ของ Volkath นั่นเองนะครับผมนะเป็น skin ที่ มีการออกแบบมานานแล้วนะเพิ่งจะเอามาทำนะครับผมนะนี่เลยก็ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมนะซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่ามันแบบ เอาจริงนะมันมันไม่ตรงปกอ่ะเออนะครับผมนะเออนี่ครับผมแต่มันถามว่ามันเท่ไหมมันก็เท่นะครับผมนะคือแบบปกที่เขาแบบออกแบบมันจะเป็นแบบร่างกระดูกนะครับผมนะแต่อันนี้มันก็เท่อยู่นะครับผมนะน่าจะได้การกฎหมายอะไรอะไรสักอย่างนะครับผมที่แบบว่าไม่ควรเอากระดูกมาทำนะฮะเพราะว่าสังเกตดูนะมอทอสมันก็เอามอทอสร่างกระดูกก็ยังมีนี่หว่าแต่เขาก็เปลี่ยนโมเดลละนะครับผมนะแต่ skin ยังอยู่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมพูดมั่วนะครับผมนะแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับผมนะ ไอ้วอลคอร์ดหน้าขาวเฮ้ยมันมัน มันจะดูเท่มันจะกลายเป็นตลกแทนนะเนี่ยกูว่านะแต่ แต่ถามว่าเท่ไหมเท่นะครับมันเหมือนแบบเป็นโลกอนาคตแทนเลยนะครับโลกแบบว่าเทคโนโลยีล้ำยุคอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแต่ว่า ในการที่เขาออกแบบคือมันเหมือนเหมือนเป็นเจ้านรกอะที่แบบว่าเป็นอัศวินกะโหลกอะแบบร่างกะโหลกเลยนะครับผมนะเออใน Berserk อะไรเงี้ยมันจะแนวแนวนั้นแต่ว่าอันนี้มันแบบมาเป็นแนวอนาคตไปเลยนะครับผมดูดิเออ นะฮะ ถามว่าเท่ไหมก็เท่นะแต่ว่าผมผิดหวังแค่นั้นแหละนะครับผมนะเห็นว่า skin นี้นะครับนะมันจะเข้ามาในเป็นอ่าเขาเรียกว่าลูกแก้วนะครับผมนี่ฮะเห็นมันก็มีเพจ Facebook นะครับผมนะฮะที่เขาคอยอัปเดตข่าวสารนะเขาก็บอกอาจจะ ไม่รู้นะจริงๆหรือเปล่าอาจจะเป็น ลูกแก้วนะครับลูกแก้วอ่าลูกแก้ว rare นะครับผมนะแต่ไม่ใช่ลูกลูกแก้ว rare อันเก่านะเป็นลูกแก้ว rare อันใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ามาจริงป่ะเซิร์ฟไทยอาจจะเอามาขายก็ได้นะครับผมนะฮะเอออันนี้เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะเออก็ก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับผมนะเออก็ต้องรอดูเซิร์ฟไทยเขาจะเอายังไงนะครับผมเนาะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ในเกมกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะแต่ก่อนไปเดี๋ยวดูโมเดลก่อนก็ได้ เนี่ยฮะ เนี่ย <laughs> เป็นโลกอนาคตซะแล้วนะครับผมนะตอนแรกผมก็นึกจะเป็นร่างกะโหลกแบบเท่ๆนะครับผมเนาะเออโอเคนะครับผมนะถ้าแบบ ถ้าเขาไม่ได้แบบเอ้ยผมลืมให้ดูโปรไฟล์เมื่อกี้เห็นป่ะโคตรเท่นะครับผมนะโปรไฟล์หน้าหน้าหน้าตัวละครมันอะ ก็ย้อนกลับ stop ดูกันเองนะครับผมไม่ทันละ <laughs> โอเคฮะตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมเนาะเฮ้ยเดี๋ยวผมผมปรับภาพ เอช ดี ไปเนี่ย ให้มันดูไม่ค่อยชัดเลยว่าแป๊บหนึ่งอะ อ่านั่นไงไม่ได้ปรับภาพ เอช ดี นะครับอ่าไหนๆก็มาละเดี๋ยวผมจะให้ดูโปรไฟล์กันแล้วกันเนาะเนี่ยโปรไฟล์ของมันนะครับนะไอ้ที่มันดูเท่นะเนี่ยโปรไฟล์นะครับดูดิเฮียแบบ โลกอนาคตจัดๆนะครับผมเนี่ยถ้าเปิดตัวก็ประมาณนี้ให้ดูใหม่ก็ได้ภาพเปิดตัว เนี่ย นี่ครับประมาณนี้เลย นี่ครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเข้าไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่า โอเคเข้าไปอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยเอออย่างนี้ดิภาพมันต้องชัดแจ๋วแบบนี้ดิเออ โอเคนะครับผมขอได้อัพสกิลตีปกตินะครับนะเฮียประมาณนี้ครับตีปกตินะครับผมนะเอ้ยเอฟเฟกต์มันสวยอะเนี่ยตีปกติดูดิ นะประมาณนี้เนาะตีปกติ skill หนึ่งนะครับผมนะอ่าประมาณนี้ นี่ครับผม เนี่ยประมาณนี้ เอ้า โอเคเอามาต่อนะเมื่อกี้แบบกด skill รัวแม่งหลุดเลยนะครับผมนะ <laughs> รัวเกินโอเคนะครับผมได้ skill สองนะครับผมนะก็จะอุ้ยอุ้ยเท่ว่ะ เอ้ยแบบว่าเวลาไปถึงปุ๊บเหมือนแบบมันจะกำลังจะแบบเอามือจับด้วยนะดูสังเกตดูเห็นปะงึกไงปะ งึกเกี่ยวประมาณนี้นะครับผมนะนี่ฮะ โอเค ulti เลยก็แล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เฮ้ยเอ้า เอ้าโอ้โหมันไอ้เหี้ยไม่ติด <laughs> โอ้เอฟเฟกต์ติดเฮ้ยผมโอ้โห เฮียคือเอฟเฟกต์นะครับนะคือไฟล์มันเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะนี่เป็น mod นะครับผมนะก็คือแบบไอ้เหี้ยกูเอา ulti มาไม่ติดโอ้โห ulti มากลายเป็นร่างโง่ๆตัวนี้เลยเฮียอะไรวะนี่ โอ้โหเสียดาย เว้ยแต่ว่าเอฟเฟกต์ตอนลงม้านะครับผมนะดูดิสังเกตดู <laughs> ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์ไม่ติดโอ้กู เนี่ยเห็นปะเอฟเฟกต์ตอนลงม้าก็จะเป็นแบบเป็นหนามประมาณนี้นะเอ๊ะตอนขี่ม้าเอามาไม่ติดเชี่ยเอา fail เลย คือผมทำแล้วผมก็มาอัดคลิปเลยผมไม่ได้มาลองไง ดูดิ โอ้โห เนี่ยเอฟเฟกต์กตีปกตินะครับผมประมาณนี้เนี่ยฮะ <laughs> โอ้โหเฮ้ย โอเคมาอีกรอบนะครับผมไปเอาไฟล์มาแล้วนะครับผมเลย <laughs> คือไฟล์มาเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับผมนะก็จะเข้าเร็วๆนี้นะครับผมเนาะเออมันอัปเดตมาแล้วเซิร์ฟไทยโอเคเอาดู ulti กันต่อนะครับผมเนาะนี่ครับผมเชี่ยโอ้โหไฟล์ติดแล้วโคตรเท่นะครับผมนะนี่ โอ้โหบับ บับ บับเนี่ยโดดลงมาประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ เชี่ยเท่เนี่ยทำเล่นไป เนี่ยขี่ม้า นี่กบกบนี่กบกบ เฮ้ยมันเท่อยู่นะทำเล่นไป ถ้าแบบถ้าเราตัดภาพแบบว่าต้นฉบับออกอะแบบร่างโครงกระดูกอะเออถ้าเรามาดูอย่างเงี้ยมันมันเท่เลยเท่มาก ถ้าวับไม่น่ามีนะผมว่าอ่าไม่มีไม่มี ลองดูท่าตายดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้มันน่าจะแบบนั่งนั่งตายปะไม่รู้เหมือนกันนะผมเนี่ยเออมันเกิดก่อนนะ <laughs> โหมดนี้มันเกิดไวอยู่ละ เนี่ยขี่ม้านี่ประมาณนี้ อืม อืม เชี่ยมาดิ เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่ ใช้ได้นะผมว่าใช้ได้ไม่ได้แย่นะ skin นี้เออถ้ามาดูเอฟเอฟเฟกในเกมแล้วอะ แต่ถ้าดูตรงหน้าโปรไฟล์หรือโมเดลมันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่วะสำหรับความคิดผมนะอันนี้ เนี่ยผม คือช่วงนี้ ROV แบบค่อนข้างที่เข้าแบบวิกฤตนะเอาจริงๆนะไม่รู้จะจะ คำนี้เปล่าผมกะว่าจะทำแบบคลิปว่าจุดจบ ROV คือแบบว่าไอ้เหี้ยทำมานานละไอ้เหี้ยทำหลายครั้งแล้วด้วยแล้วมันก็ไม่จบแล้วมันก็ไม่จบสักทีนะเออแต่ครั้งนี้มันของจริงผมบอกเลยเพราะว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแบบเดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปนะแบบว่าจุดจบ ROV แบบ มันมีหลายอย่างอ่ะคือมรสุมมาก ROV ตอนนี้คือแบบเกมต้นฉบับ ROV ก็จะมานะครับ เอช โอ เค แล้วก็เกมอนิเมะอะไรว่า MOBA อนิเมะก็จะมานะครับเพราะว่า ROV อัปเดตมาแต่ละครั้งก็ มันเอาจริงว่าผู้เล่น ROV ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะมันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นเกมเดียวกันกับฮอกไปแล้วอ่ะ get ป่ะนะครับผมนะเออแล้วผู้เล่นมันก็ ติดตากับ ROV เก่าๆอ่ะอืมอะไรเงี้ยมันมันแบบ เอาง่ายเหมือน ROV แม่งขี้เกียจแล้วขี้เกียจอัปเดตแล้วแม่งมีอะไรกูอัปเดตเหมือนฮอกเลยก็แล้วกันอะไรเงี้ยมันจะได้แบบอัปเดตอะไรจะได้ไปทางเดียวกันไงขี้เกียจคิดละอะไรประมาณนั้นกูเอาอะไรดีเงี้ย เออ ถ้าแบบมันจะเหมือนฮอกขนาดนั้นก็ไปเล่นเกมฮอกไปเลยไม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะผมว่านะเออ โอ้คิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเออผมจะได้แบบ อันนี้สำหรับเกม ROV แต่ว่า skin ใหม่ๆก็ยังมานะเออ แต่ว่าฮีโร่อะไรเงี้ยพวกฮีโร่ฮีโร่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบ เอามาจากฮอกล้วนๆแล้วทุกคน ดูดิดูไอ้ support ใหม่นี่ก็เอามาจากฮอกแบบเอามาแบบทั้งดุนเลยอะ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า ROV จะแบบ อยู่รอดไหมนะครับมันเกมมันก็อยู่นานนะแบบ เจ็ดปีแล้วอ่ะเออ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะคิดเห็นกันยังไงกับ skin นะครับผมเลยพูดมารีวิว skin พูดถึงเรื่องอันนั้นได้ไงวะโอเคถือว่าพูดให้ฟังกันละกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้ทำไมผมไม่ตกมาวะ แล้วผมกด ulti อีกรอบเหรอไม่รู้ผมไม่ได้ดู เออก็โอเคนะบายผมเดี๋ยวไปไหนคลิปหน้านะครับเอ้ยเอฟเฟกต์ลงม้าลืมไปพูดถึงเลยเออ ดูเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ลงม้านะครับผมเนาะ เนี่ยดูเอฟเฟกต์ลงม้าผ้าคลุมของเขาก็จะกลายเป็นแบบ ปลิวไสวเป็นออร่าแทนนะครับก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรเปลี่ยนเฮ้ยเทมึงอะไรเนี่ย สักทีดิอืม อืม อืม เนี่ยออร่าผ้าคลุมก็ยังเป็นออร่าแค่นั้นเองนะฮะนอกนั้นเหมือนเดิมเลย <laughs> ก็อาจมีออร่าขึ้นมานิดนึงโอเคนะก็ bye ผมนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye